เรื่องของการในจุดนี้
ก็ ผมคิดว่ากีฬาแล้วก็ความสนุกเนี่ย เดี๋ยว ยังไม่บอกแล้วกันนะครับมีอะไรเล่นบ้างแต่แฟนคลับน่าจะมีส่วนร่วมได้เยอะพอสมควรทีนี้ผมขอถือโอกาสตรงนี้ดีกว่านะครับก็ปรึกษากับคุณสมหวังกันแล้วนะครับว่า เรามาแถลงข่าวเพื่อจะบอกว่าเราจะมีความสนุกสนานกันวันที่ 12 พฤศจิกาแต่วันนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมว่าเราก็เป็นคนไทยที่ ร่วมชะตากรรมกับ คนไทยทั้งประเทศที่กรุงเทพเราก็วันนี้น้ำมาเริ่มเข้าแล้ว นะครับตอนนี้ ผมคิดว่าเมื่อกี้ก็ปรึกษากับน้องๆทุกคนนะครับว่าการที่จะมารวมตัวกัน 80 กว่าคน 90 กว่าคนเนี่ยสำหรับน้อง AF เนี่ยจริงเป็นเรื่องยากนะครับก็ปรึกษาอันที่หนึ่งก็คือสมหมายก็เห็นด้วยว่าเราจะใช่ไหมครับบริจาคเงินส่วนหนึ่งใช่ไหมครับทุกที่นั่ง
ครับก็อย่างเมื่อกี้ที่ทางคุณบอยได้พูดถึงนะฮะก็คือทุกๆบัตรที่เราจำหน่ายไปเนี่ยฮะไม่ว่าจะราคา300 500หรือ 3,000 ก็แล้วแต่เนี่ยเราจะแบ่ง100 บาทต่อบัตรนะครับเอาไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ครับก็จาก
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านให้รีบมา
ครับ
ซื้อบัตรนะได้มาร่วมสนุกและได้มาทำบุญด้วยครับ
นอกจากนั้นนะครับก็เพิ่งสดๆร้อนๆเมื่อก่อนที่เราจะมาแถลงข่าวตรงนี้ ก็บอกกับน้องๆAF ทุกคนว่า วันนี้มันเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ผมคิดว่าเราควรจะร่วมกันร่วมใจกันแล้วก็ ทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ประเทศที่ผมคิดว่าประสบภัยพิบัติมากอยู่ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากจบตรงนี้นะครับน้องๆ AF ทุกคนก็จะแบ่งออกไปเป็นประมาณ3ทีมนะครับแล้วก็ถ้าแฟนๆคลับทุกคนที่อยู่ที่นี่อยากตามไปด้วยเราก็ยินดีนะครับก็จะเดินออกบริจาคทั้งสยามสแควร์นะครับDiscovery แล้วก็พารากอนนะครับเพื่อเอาเงินทั้งหมดซึ่งจากการขายบัตรก็น่าจะได้อยู่หลายแสนบาทอยู่แล้วนะครับก็เงินทั้งหมดเราก็จะบริจาคให้มูลนิธิราชประชาซึ่งก็เป็นแกนหลักแกนหนึ่งที่สำคัญที่ช่วย บรรเทานะครับอุทกภัยครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเกือบจะทุกหย่อมย่าของประเทศไทยนะครับ
คือหลังจากที่ จบการแถลงข่าวตรงนี้แล้วไปเลยเหรอครับคือออก
ก็เดี๋ยวเราจะออกกันเลย
รับบริจาคเลย
นะครับ
ทุกทีมนะคะ
อ๋อ
ทุกทีมนะครับทุกทีมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่อยากให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ทุกทีม ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีสปอนเซอร์หลายท่านโทรมาปรึกษาว่าจริงๆเราควรจะถือโอกาสนี้ทำประโยชน์ซะนะครับผมก็อยากจะเชิญสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับแล้วหลังจากนี้เราจะนับเขาดาวแล้วเราน้องๆทุกคนตรงนี้ก็จะร่วมกันไปรับบริจาคนะครับทั่วบริเวณนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะงั้น
เชิญสปอนเซอร์
ขอเชิญนะคะสปอนเซอร์นะคะคุณโกสุมสินเพิ่มสุขสกุลนะคะกับการผู้จัดการบริษัทล็อกเล่นะคะเทรดดิ้งจำกัดค่ะ เชิญบนเวทีเลยค่ะ
เชิญนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
นะคะแล้วค่ะ
ต่อไปเลยนะครับคุณภาสวรรณจันคู่นะครับผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดครับผม
ค่ะและท่านต่อไปนะคะคุณตวงพรบุญยสารนันท์ผู้จัดการทั่วไปด้านสื่อสารการตลาดบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดค่ะ
ท่านต่อไปนะครับคุณจามรี นิตยวันนะครับรองผู้อำนวยการสายงานการตลาดบรอดแบนด์บริษัททรูอินเทอร์เน็ตจำกัดครับผม
ค่ะ นะคะแล้วท่านสุดท้ายนะคะตัวแทนจากนมเปรี้ยวเมจิไพแก้นค่ะขอเชิญเลยค่ะ อ๋อนะคะโอเคค่ะไม่
ก็ เดี๋ยวพี่จะนับ5 4 3 2 1แล้วเราไปร่วมกันทำประโยชน์ด้วยกันน้องๆทุกคนนะครับ
5 4 3 2 1แล้วก็เฮ้พร้อมกัน
อ๋อนะคะ
นะครับ
ได้ภาพนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
เฮ้แบบเต็มๆแต่ว่าอย่าให้หล่นลงมา
โอเค
นะครับ
ครับ เริ่มเลยนะครับ
นี่คือภาพที่เรียกว่า ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีนะครับกับการรวมตัวกันขนาดนี้นะครับของเหล่าบรรดา
ใช่ค่ะ
AF นะครับแล้วก็รวมพลังกันทำสิ่งดีๆเพื่อพี่น้องชาวไทยของเรานะครับเดี๋ยวผมจะนับ5 4 3 2 1แล้วพร้อมกันเลยนะครับ5 4 3 2 1เอาแล้วนะครับเอา ตอนนี้
รับกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอามีทีมงานมีกล่องมาแล้วด้วยใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห นะฮะพร้อมแล้วนะครับสำหรับกล่องที่จะออกไปรับบริจาค ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ตอนนี้ทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะครับเป็นปัญหาที่เรียกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะหนักหน่วงทีเดียวนะครับเดี๋ยวตรงนี้อีกสักครั้งไหมครับเมื่อกี้ไม่น่าอาจจะไม่ทัน
ได้ภาพไหมคะ
ขอให้เป็นเฮ่แล้วก็ค้างมือไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะนับ3 2 1แล้วก็เฮ่เลยนะครับค้างมือไว้เลยนะครับ3 2 1เฮ่ค้างไว้ก่อนยกมือค้างไว้ก่อนนะครับ ได้ภาพพร้อมกันหมดทุกคนไหมครับ
นะคะ
โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ
เชิญครับด้านนี้เลย